ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
คนมันจะเมาจะเหยียบจะเบรกก็ไม่มิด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 เจอกันที่มิตรนิยม
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ทั่วโลกเลือกสรรและไว้วางใจ BSC International Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ โยเกิร์ต Richesse เพิ่มใยอาหารอร่อยมีดีเยอะ
สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
เราจะเผย
เราจะแผ่
เราจะแส่
ทุกข้อสงสัยใน
มิตรนิย
มิตรนิยม
ม
ได้เวลาเผยได้เวลาแผ่อีกแล้วนะครับ
มา ครับผมนี่วันนี้เปิด
ครับผม
จะแผ่อะไรอะแผ่อะไร
ด้วยอันนี้เลย มีน้องเขียนจดหมายมา
เขียนอะไรว่า
หาพวกเรานี่เขาเขียนมาว่า
สวัสดีค่ะ
เสียงนี่อีกแล้ว
สวัสดีค่ะพี่ไก่พี่หนุ่มพี่ตุ๊กพี่ก๊อฟคือหนูนะคะมีปัญหาจะมาถามหน่อยหนึ่งหนูเป็นแฟนละครชอบดูละครมาหลายเรื่องมาก
เฮ้ยถ้าจดหมายยาวขอนั่งก่อนได้ไหม
ได้
เอา
จดหมายยาว
คุณพี่คะน้องอยากจะรู้ว่าบ้านที่ใช้ถ่ายละครกันนี้เป็นบ้านหลังเดียวหรือเปล่าคำถามข้อที่หนึ่งถามว่า กอไก่
เอาเสียงธรรมดาเนี่ยเอา
พอ
เสียงธรรมดาเลย
เสียงธรรมดาเลย
เอาจะถามคือสรุปว่าถามเรื่องบ้านถ่ายละคร
เขาอยากถามว่าบ้านที่ถ่ายละครเนี่ยเห็นซ้ำไปซ้ำมาฉากซ้ำๆเขาอยากจะรู้ว่าเนี่ยมันคือบ้านหลังเดียวกันไหมแล้วทำไมเขาถึงได้ฮิตได้ฮอตชอบไปใช้ที่นี่กันจังเลยเราก็เลยไปหาคำตอบมาให้ครับน้องบ้านนี้นะฮะเขามีชื่อบ้านว่าบ้านเหลืองอยู่แถวนครชัยศรี
อ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่เนี่ยคนชอบไปถ่ายกันนี่
นี่ไงเห็นไหมบ้านสี
เห็นแล้ว
เหลืองเห็นไหมเหลือง
เหลือง
อุ้ยพี่ไม่เคยถ่ายที่นี่
เหลืองมาเลยเขาบอกแล้วที่นี่นะครับใช้ถ่ายละครเยอะมาก
อย่างกับรีสอร์ท
พระเอกนางเอกนะฮะเรียกว่า มาที่นี่เกือบครบแล้วอะนะครับเคนธีรเดชอย่างนี้นะฮะชมพู่นะครับพลอยเชอร์มานอ้ำพัชราภานะฮะเจ้าของบอกว่ารออยู่คนเดียวเมื่อ
เหรอ
ใครอ่ะ
ไหร่จะมา
ใครฮะ
ณเดชน์คูกิมิยะ
อ๋
นี่ไง
เขาบอกเขามีความสุขมาก
อ้าว ให้มาขอกับดิฉันสิฮะพระณเดชน์อยู่กับดิฉันทุกวัน
เออใช่
อยู่กับย่ายายเหรอจ๊ะ
ใช่ใช่คุณยายเขาดูแลอยู่
คุณยายดูแล
โอ้แต่บ้านเขาสวยนะ
สวย
ครับ
สวยสวยจริงๆเหมือนรีสอร์ท
มากอ่ะ
ใช่
คือบ้านหลังนี้พอสร้างขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับเขาบอกไม่ได้ตั้งใจให้เช่าถ่ายละครนะแต่ไอ้ location เนี่ยฝ่าย location ของกองถ่ายละครเนี่ยผ่านไปเจอชอบปุ๊บก็ไปกดกริ่งแล้วก็บอก location มาแล้วค่ะ
ไม่ใช่มาขายของ
มา ขอเช่าบ้านหน่อย
มาขอเช่าบ้านเขาก็
ไม่ใช่
มา
ให้เลยเหรอ
มาขายของ
ขอเช่าบ้าน
เขาก็ให้เลยเหรอ
ไม่เขาตอนแรกเขาลังเล
เห็นเขาบอกว่าตั้งแต่ไปที่ไปขอนะตั้งแต่ก่อนสร้างบ้านเลยนะ
ใช่ฮะคือเห็นที่ไง
ใช่ไหมที่ไปกดนะเห็นลักษณะแล้วเนี่ยไปขอเลยอ่ะ
เห็นที่
เห็นปุ๊บอีกปีหนึ่งผ่านไปเหมือนกับเจ้าของบ้านได้อยู่แล้วเนี่ยก็กลับมากดขอลองใช้สถานที่หน่อย
เจ้าของบ้านก็บอกโอเคงั้นโอเคเรียกว่ารักละครไทยเหมือนกันให้เช่าราคาชิ
เท่าไหร่ฮะ
เออ
วๆวันละ 35,000
ถือว่าแพงไหมอะ35,000
35,000 ก็เป็นราคาที่ดีนะสมัยก่อน
โอ้ย
ก็โอเคอ่ะ
เนี่ยผมจำได้ประมาณ
5,000 10,000
15,000ไหมเมื่อก่อน
ตอนช่วง
5,000 10,000
อันนั้นสมัยพี่ไง
ครับ
5,000 10,000แล้วก็มาไล่รุ่นพี่หนุ่มประมาณ
ของผมนี่ประมาณ 15,000 20,000
20,000
ใช่แล้วก็กลายเป็น 35,000แต่ว่า
คิวเขากี่วัน 35,000
ข้อแม้คือตั้งแต่8 โมงเช้าถึง4 ทุ่มเพราะ
อ๋อ
โอ้2 คิวนะ
ว่า อะไรเพราะเป็นเวลาที่เขาออกไปทำงาน
อ่า
อ๋อไม่อยู่บ้าน
ใช่เจ้าของบ้านหลังนี้นะครับเป็นเจ้าของธุรกิจส่งออกเสื้อผ้า
อืม
แล้วเขาชอบมากเวลาดูในแบบเวลาดูในละครใช่ไหม
อ๋อ
อืม
เขาจะเห็นห้องนอนของเขาไง
เออ
แต่อุ้ยวันนี้จินตลามานอนบนเตียง <laughs> เขาบอกอย่างนี้เขามีความสุขอุ้ยวันนี้ชมพู่มาเดินเล่นใน
เออ
และนี่แล้วเชื่อไหมเวลาไปถ่ายละครเนี่ยแผนก prop คือแผนกจัดฉากอะไรของเราเนี่ย
ห้องอะไรอย่างนี้ ครับ
ครับ
เขาจะไปจัดสรรบางมุมเพิ่มขึ้นเอง
อ่า
เขาก็ชอบนะ
ชอบชอบชอบ
ดูในละครไปจัดชั้นหนังสือให้ไปทำอะไรต่อมีอะไรคือเพิ่มจากของเราเนี่ยเข้าไปเพิ่ม
อ๋อ แต่เห็นบอกว่าเขาบอกเขาชอบมากที่คุณจินตลาเคยไปถ่ายบ้านเขาใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ไงเขาบอกเขามีความสุขมากคุณจินตลามานอน
อ๋อ นี่ไง
นอนเตียง
บนเตียงอย่างนี้
มานอนเตียงเลย
แล้วนี่
ใช่
นอนหลับเลยคืนนั้นดมกลิ่นคุณจินตลา
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
อันนั้นโรคจิตแล้ว
อ่า
เขาเปลี่ยน ชุดไม่แล้วคุณก๊อฟเคยไปถ่ายบ้านนี้ชอบมากนี่ไงนี่ไงก๊อฟอยู่ในกรงหมาบ้านเราเองนะดูสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก๊อฟไม่ได้ไปห้องไหนไปที่แคบ
ในเรื่องคือเข้าไปอุ้มลูกสุนัขออกมา
อ๋อ
อ่า
แล้วตัวเองก็เข้าไปนอนแทน
เขาไปนอน
อ่
จะ
ด้วย
า
บ้าเหรอ
เออ
เอาแต่บ้านเขางามนะ
ไม่ใช่ เนี่ยเขาก็เลยบอกเขามี
งามม
อืม
ความสุขมากคือแบบว่าเหมือนมีดารามาเยี่ยมเยียนบ้านไงฮะถึงขั้นอะไรรู้ไหม
าก
อะไรครับ
มีสมุดเยี่ยมบ้านเลยนะครับราคานะครับสิริรวมบ้านหลังนี้สร้างขึ้นมานะครับถูกๆ
ฮะ
เท่าไหร่ฮะ
100 กว่าล้าน
ก็สมควรได้ 35,000 ละ
มันเป็นไปได้สิพื้นที่ขนาดนั้นสวนขนาดนั้น
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่โตใหญ่
เขาบอกว่ามีดาราท่านหนึ่งใช่ไหมฮะที่กำลังจะสร้างบ้านแล้วก็ให้เป็นบ้านแบบกองถ่ายกองถ่ายไปถ่ายด้วย
ฮะ คุณพงษ์พัฒน์
นั่นไง
คุณพงษ์พัฒน์
ทำเป็นกองถ่ายเลย
นี่ไง
ตอนนี้ทำแล้วอยู่ที่เมืองกาญ
อ่า
เอาไว้ให้คนเช่ากันเลย
อ่า
ผมถ่ายผมว่าพี่สร้างเพื่ออะไรหนึ่งคือเขาบอกประหยัดงบเพราะว่าถ้าจะไปเช่าเนี่ยคิวละ35,000 30,000อะไรเงี้ยมันก็ถือว่าหนัก
ปลูกไปปลูกไป
10 คิวก็ 350,000แล้ว
เหมือนกัน เพราะนั้น
20 คิวก็700,000
ถูก
เดี๋ยวช่วงหน้าจะมีเรื่อง
ไป
ผมอยากรู้เรื่องหลังสงกรานต์ได้ไหม
ใกล้วันสงกรานต์แล้วนะ
ช่วยหามาให้หน่อยได้ไหม
เพราะใกล้สงกรานต์ได้
เออ
แหม่
จัดไปขอพักไปแป๊บเดียวค่ะ
ครับ
เจอกันที่มิตรนิยม